สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านจะดวงดีดวงเฮงเรื่องใด มีนะคะท่านจะมีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้นในช่วงสิบวันนี้ค่ะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยนะคะและจะบอกด้วยว่าเรื่องเฮงๆจะมาจากไหนนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังรอรอและลุ้นอะไรก็ตามจะเข้ามาหรือไม่มารับฟังกันได้เลยค่ะชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานของท่านในช่วง หนึ่งถึงสิบ นี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะเหมือนกับว่ายกภูเขาออกจากอก จะมีการจบจากสิ่งเก่าๆจบจากสัญญาเก่าได้เซ็นสัญญาใหม่กับเจ้าเก่าหรือว่าอาจจะเป็นสัญญาใหม่กับเจ้าเก่า นะคะเพราะว่าท่านมีดวงได้เซ็นหนังสือสัญญานะคะและที่สำคัญ ท่านใดที่เป็นผู้รับเหมา ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการทุบทำลาย ช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาดีรับเหมาต่างๆก็ถือว่าจบจากเจ้าเก่าได้เริ่มต้นทำเจ้าใหม่ทันทีด้วยเช่นเดียวกันมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานนะคะจบจากงานเก่าได้ทำอะไรใหม่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอะไรใหม่ๆท่านจะได้ทำค่ะ เช่นสมมุติถ้าท่านกำลังตั้งใจไว้ว่าจะรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำในช่วงระยะเวลานี้ขอเพียงท่านเปิดตัวท่านจะได้ทำงานพิเศษแน่นอนนะคะท่านใดที่ค้าขายวิตามินอาหารเสริมอาหารบำรุงสุขภาพเครื่องดื่มต่างๆที่เกี่ยวกับ การดูแลรักษาสุขภาพท่านจะขายดีเป็นพิเศษแนะนำนะคะให้ท่านนั้นพยายามพลิกแพลงการขายถ้าค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ไลฟ์สดเยอะๆนะคะท่านใดที่ ค้าขายเกี่ยวกับงานพิธีต่างๆท่านจะขายดีค่ะช่วงนี้เรียกได้ว่าโอ้โหลูกค้าสั่งเข้ามาไหมค่ะอะสมมุตินะ ถ้าท่านนะคะทำพานพุ่มสำหรับ ตั้งโต๊ะหมู่บูชาพ่อ พระ พ่อ พญานาค แม่พญา พ่อพญานาค เจ้าแม่ นู่นเจ้าแม่นี่นะคะโอ้ช่วงนี้นะให้ท่านสังเกตได้เลยนะ คนจะเข้ามาสั่งท่านเยอะ มากกว่าปกติทำไม่ทันบางท่านจะต้องปฏิเสธ ออเดอร์กันเลยทีเดียวเพราะแน่นลูกค้าแน่น นะคะชาวราศีมังกรจะเป็นคนที่ถ้า รับงานเยอะแล้วงานไม่มีประสิทธิภาพท่านจะไม่ทำคือถ้าท่านทำอะไรก็ตามท่านจะเต็มที่กับสิ่งสิ่งนั้นและจะต้องดีที่สุดสำหรับงานนั้นด้วยนะคะ งานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี อืม ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะ และที่สำคัญท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ความคิดลื่นไหล เป็นผู้ที่ มองขาดอ่านใจคนแม่น อ่านใจคนได้ ถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตาม หากท่านคิดวิเคราะห์แยกแยะ คิดเยอะๆ คิดนานๆนะคะ คือคิดละเอียดรอบคอบ มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ งานจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ท่านใดที่ทำงานประจำ งานของท่านจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ งานมีปัญหาไหมก็เป็นเรื่องปกติ แต่ท่านจะแก้ไขได้ แต่ที่แน่ๆนะคะ ชาวราศีมังกรไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ มันจะมีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานเกิดขึ้น อาจจะได้เพื่อนใหม่ ได้รู้จักคนใหม่ๆ หรือว่าได้ทำงานที่อยากจะทำก็ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเมตตาค่ะ จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น ในเรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้พยายามจัดโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นไหนที่ใครไม่กล้าทำ ท่านทำเถอะ ท่านจะขายได้ลูกค้านิยมชมชอบ และท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ขายของเก่งคุยเก่งพูดเก่ง สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะนำผลประโยชน์มาให้กับท่าน อยากจะยื่นเอกสารทำเลยจะสำเร็จ อยากจะพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆนานาให้รีบคุยจะประสบความสำเร็จนะคะ และต่อมาในเรื่องของการเงิน ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะ โดดเด่นมากๆชาวราศีมังกรช่วงนี้ ท่านมีดวงได้หยิบจับเงินก้อนโตนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ มีดวงได้เงินแบบฟุกๆ ได้มาแบบง่ายๆ ได้มาแบบงงๆ สมมุติถ้าท่านค้าขายนะคะ ไม่ต้องโปรโมทมาก อยู่ๆ ก็มีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อสินค้าโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึง นั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ชาวราศีมังกร สิบ วันนี้ ถ้าท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดก็ตาม ท่านจะได้เงินนั้นมาค่ะ และที่สำคัญ พูดจาเป็นเงินเป็นทอง และเหมาะแก่การยื่นเอกสารเรื่องเงินเงินทองทอง ไกลเกลี่ย ภาระหนี้สิน หรือไม่ก็ ถ้าท่านมีลูกหนี้นะ ลองเข้าไปทวงหนี้นะคะ เพราะว่าท่านจะมีวิธีเกลี้ยกล่อมพูดคุย และจะได้จังหวะที่ดีตรงที่ว่าเขาพอมีเงินอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆช่วงนี้ เพราะท่านมีดวงจะได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆของท่าน มีดวงได้เงินที่เป็นของท่านน่ะ แต่ว่าอยู่ในมือของคนอื่น ช่วงนี้ท่านสมองใสไหวพริบดี ลองเข้าไปพูดคุยกับเขาดีๆ ถึงท่านท่านจะต้องได้มาไม่มากก็น้อยนะคะ พูดคุยกับเขาดีๆ แต่เอาเข้าจริงช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะมี คือท่านเป็นคนที่พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะ คำพูดของท่าน จะนำพาความสำเร็จมาให้กับท่านค่ะ ค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้นะคะท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทาง หมดเงินไปคือถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรท่านจะได้ซื้อเพราะว่าท่านมีดวงได้สิ่งของถูกใจหมดเงินไปกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างได้ซื้อกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าได้เสริมสวยเสริมหล่อถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรท่านจะได้ทำเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะบางท่านก็ได้น้ำหอมได้ลิปสติกใหม่ได้แป้งพับตัวใหม่ที่อยากได้นะคะได้ลิปรุ่นใหม่ที่โอ้อยากได้สีสวยอะไรประมาณนั้น ที่พูดไม่ใช่เรื่องตลกนะเพราะว่าสำหรับ บางท่านนะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังใช่ไหมคะที่ผ่านมาก็ไม่อยากใช้เงินในส่วนที่ไม่จำเป็นลิปเหลือน้อยก็ทนใช้ไปก่อนแต่ช่วงเนี้ยมันจะมีเหตุให้ท่านได้ซื้อเช่นอ่ะเขาลดราคาคือท่านมีดวงได้สินค้า ดีมีราคา แต่จะได้มาในราคาที่ถูกลงนะคะมีดวงได้สิ่งของถูกใจค่ะตั้งใจที่จะซื้ออะไรจะได้ซื้อนะคะเพราะว่าท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะบางท่านถ้าพื้นฐานดวงดีๆก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยแต่ว่าที่พูดมานี่ไม่ได้ใช่ไม่ได้แนะนำให้ท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะก็แค่ว่าถ้าอยาก ลุ้นก็เอาแค่พอได้หอมปากหอมคอก็พอแค่พอได้ถามเขาได้ลุ้นกับเขาก็พอเพราะว่าท่านจะโดดเด่นเรื่อง อ่า การเงินแต่จะได้จาก สติปัญญาได้จากฝีมือของท่านได้จากหยาดเหงื่อและแรงกายของท่านมากกว่านะคะฉะนั้นถ้าท่าน มีเป้าหมายด้านการเงินทำให้เต็มที่ท่านจะได้มาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ไม่มีโชคด้านนี้แต่ถ้าท่านเป็นพ่อค้าแม่ขายเซลล์ในหน้าต่างๆช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีค่ะเรื่องเงินเงินทองทอง อ่ามีเรื่องเฮงเฮง นะคะเรื่องเฮงเฮงก็คือถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็เรื่องเงินสองเรื่องนี้จะต้องมาแน่นอนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง นะคะ และที่สำคัญ บางท่านมาทั้งสองเรื่องในเวลาเดียวกันในในช่วงจังหวะนี้ล่ะอาจจะมาในคนละวันแต่จะมาทั้งสองเรื่องแต่ที่แน่ๆท่านจะต้องมีเรื่องน่าชื่นใจมีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้น ไม่มากก็น้อยนะคะแต่ขอย้ำนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านนะเงินเทวดาไม่ใช่ว่าใครจะได้มาง่ายๆคำว่าเงินเทวดาจะต้องเป็นบุญเก่าของเรานะคะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีโชคก็ไม่ต้องเสี่ยงให้ท่านนั้นไปพยายามโฟกัสเรื่องอื่นนะคะแล้วท่านจะสำเร็จและได้มาค่ะขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ